สวัสดีค่ะน้องนาพาเพลินนะคะ วันนี้พามาเดินในสวนปาล์มตอนแรกว่าจะดูน้ำตกนะคะ น้ำตกในสวนปาล์มยังไม่เสร็จนะคะสวนปาล์มรีสอร์ทที่น้องนาเคยพามานะคะ ก็เลยพาน้องพาหลานมานั่งเล่นกินขนมกันก่อนเนาะ
อืม
อร่อยไหม ขนมก็ <laughs> ปูไทย กับขนมอะไรไม่รู้
น้องข้าวโพด
ขนมข้าวโพดนะคะ อร่อยไหมตี
หวานหวาน
แซ่บอีหลีเหรอ งานน้ำตก ข้างหน้าน้องนานะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะ ยังไม่เสร็จดี เป็นเหมือนสวนหย่อมเล็กๆ
แกงข้าวเหนียวแกงเป๊ปซี่
อะไร
แกงเป๊ปซี่มีอยู่9 บาท
อันนี้บรรยากาศข้างหลังสวนปาล์มนะคะ ไม่รู้เบื่อกันเลยยังเนาะ เบื่อไหม
โอ้
<laughs> หลานชวนให้มาบอกน้ำตกเสร็จแล้ว ที่ไหนได้ยังไม่เสร็จ
แต่น้ำ
น้ำมีแต่มันยังไม่เสร็จไงมันยังไม่ทำเป็นน้ำตกเลย
นู่นเอายังไงเนี่ย
เดี๋ยวรอเสร็จสมบูรณ์ก่อน ค่อยมาเดิน ค่อยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนดู ไม่มีน้ำก็ติดคอเลย <laughs> บรรยากาศตอนนี้ก็ ประมาณ 5:30นะคะ <coughs> มืดไวมากเลย จุดหน้าเนี่ยปูไทย เรียบเอา อร่อยไหม สีบอกก็อร่อยนั่นแหละของฟรี <laughs> อันนี้บรรยากาศข้างหลังนะคะ อันนี้หญ้าจะขึ้นสูงไปหน่อยนึง น้องนาอาจจะไม่ได้เดินพาเดินไปนะคะ อาจจะไม่ได้พาเดินไป เพราะว่าเคยมาถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วเนาะกลัวเพื่อนๆจะเบื่อ ก็เลยมานั่งเล่น กินขนมกับหลานนะคะ อาจจะมืดหน่อยนึงเพราะว่าอยู่ในซุ้
คนที่พูด
มไผ่ใช่ไหม
อยู่ในเนี่ย
อืมคุ้มไป
อยู่ใน นะ
อยู่ในซุ้มไผ่ ซุ้มกอไผ่
นี่พูดถึงหลายตังค์เหมือนกันนะเนาะ
ก็หลายพัน
ซื้อ ไว้นั่ง
พอได้กินให้เลย
ซุ้มไผ่นะคะเพื่อนๆมันซุ้มสำเร็จรูป แล้วก็ตรงมานั่งก็จะเป็นไม้ไผ่ มีโต๊ะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ย้อนแสงหน่อยนะคะเพื่อนๆมืดนิดนึงนะ นี่เป็นกอไผ่ ซุ้มกอไผ่นะคะในบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ประมาณ 5:30นะคะ ก็จะเนี่ยประมาณนี้แหละ อยากพาไปนั่งเรือน้องเป็ดอะแต่ว่ากลัวล่มนะคะเห็นไหม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
หลานบอกไม่ล่มค่ะแต่ถ้าหลานล่มเมื่อไหร่ก็คือจมนะคะเพราะว่าน้องนาก็จะไม่ช่วยเลย <laughs> ไม่ช่วยเลยนะนายกนะปั่นเราขับรถกลับเลย บรรยากาศไม่หนาวเลยค่ะ
ร้อนค่ะ
ร้อนมากเลยค่ะ
กูถ้าอะไรเนี่ย
ตีร้อนไหมหยกร้อนไหม
อ๋อ วันที่มันหนาว2 วันน่ะที่อากาศเย็นว่ามัน ไอ้นั่นมันแบบ
ฝนปนหนาว
เออนั่นแหละมัน
บรรยากาศที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะคะตอนนี้ร้อนมากนะคะร้อนมากสระบุรีนะคะ สระบุรีร้อนมากค่ะตอนนี้ เนี่ยตกกันหมดเลย แม่ตีมกินเก่งเลย มันกินไม่ทันมันอะ ขานเปได้ปากกันไวนะกินเก่ง
พามันไปปล่อยลพบุรีเนาะ
หืม
บอกพามันไปปล่อยลพบุรีเลย
มันไปยังไม่มีให้อยู่
ใครไม่มีใครอยู่ ใครจะอยู่ บอกว่าไปเที่ยวลพบุรีนู่น เดือนหน้านู่น
เอาไปออกค่ารถเองนะ
เป็นไร
อุ้มมีตังค่ารถแล้ว
เออออก
เอาไปเลย ไม่มีคูปองซื้อรถเหรอ
เอาตั๋วซื้อตั๋ว
นี่นะตัวนี้ไหนตัว
มือเดินไป อยากได้รถ เมียว มีน้องเหมียวด้วยนะคะ เมียวเมียว เมียวเมียวเห็นไหมคะสองตัวเดินดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง อะเมียวเมียว <laughs> น้องเมียวออกมาเดินเล่นนะคะ อะเมียวเมียว เมียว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 มารับลมเหรอลูกมารับลมเหรอ เดินกันใหญ่เลย <laughs> มานี่เร็วมานี่เร็วลูกกินนมไหมกินนมไหม มามาเร็ว กินนมกับแม่มาลูกมา มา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  มีหมาไหมวะเนี่ย คงไม่มีหรอกเนาะ
ไม่มีออกมา เมียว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 
เขาจะจอดนี่ปะวะ
เมียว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 
มากินนมแล้วลูกมาเหมียวมาแล้วนะเหมียวมาแล้ว
เมียวเมียวเมียว
นี่กินนมเนี่ยลูกมา นี่เมียวเมียวเมียว แมวน้องแมวมานะคะให้ น้องแมวกินนม มาเร็วลูกมา
เมียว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 
นี่เร็วนี่มากินนมกับแม่มา มาเร็ว เออมาเร็วลูกมา มามามาอันนี้นี่เร็ว
เมียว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 
นี่นะ อ่ะลูก1 2 3ชู มาเร็วลูกมา ไม่ยืมไม่ถึงหรอกลูก เฮ้ยเร็วยก
อยากกินอะไรอยาก
กินไม่ทันตีเลย
อยาก
ยกกินไม่ทันตีเลยตีมันกินจะหมดแล้ว
กิน
อืม
มันอะไร
เมียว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  เมียวเมียว นี่นี่นี่
กินตาลูกกินตา ทำไมต้องร้องลูกหนูกินตาลูก
เมียวเมียวเมียว
ไม่เห็นอ่ะอันนี้อ่ะลูก นี่
อืม
อ่ะหนู ไม่เห็นอ่ะ
นี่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 
เดินมาอีกเร็ว โอ้คนเก่ง เดินมาอีกเดินมาอีกลูก เร็วเดินมาอีกเดินมาอีก คนเก่ง เออเห็นอันหลังแล้วใช่ไหม
อืม
ไอตัวนั้นไม่มาตัวนั้นขี้อยู่ ตัวนั้นคลี่อยู่ เขาจะไม่กินหรอก
มาแล้วแมวมาฝั่งนู้น เมียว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 
ยามขึ้นสูงอะ กลางคืนน่ากลัวนะเนี่ยตรงเนี้ย เนาะเนี่ย
อืม
ถ้าไปพักฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นมีบ้านคน
อืมว่างอยู่ ว่างครั้งก็มีบ้านคนแต่มัน
มันไกล
มันไกลเออ
น่ากลัว ส่วนมากคนก็ไปพักก็ไปฝั่งนู้นแหละ
เมียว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  เมียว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 
เดี๋ยวอันนี้ให้มันกินดิ
เอ้า เมียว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 
กินเปล่า
เมียว
กินเถอะลูก กินไหมกินไหม
กินไว้นี่ตัวนี้กิน โอ้จริงๆติดอะไรเนี่ย
ติดตะไปติดตะไป
ติดตะปู
กินขาดนะ
ยังไม่มีจริงๆใส่อยู่
วันที่นี่ข้าวบนนะมากินของฟรีไหม ข้าวบนมากินของฟรีไหม
โอ้ยถามอะไรเตะงู <laughs> ถามงงเลย <laughs> กินปะ
จริง
น้องแมวตัวนี้กินด้วยนะคะ ตัวนี้ให้กินขนมกินด้วย ไอตัวเมื่อกี้ไม่ยอมกินเลย
นู่นนอนอยู่นู่น อยู่ฝั่งนู้น
มานี่เร็วลูก มาเร็ว เอามามั่มเลย
บางทีก็ว่าจะหาเสียงจังวะ
สจ
ต่อกับนายกอบต
นายกอบตไหนหนองกบ
เอาปากกา
มันกบยังไม่มีนายกอบตนั่นนี่
ไม่ไม่ ไปไหนไปไหน
ไม่ใจแน่นไว้ไม่ใช่เลย
ไปหรอก
ไม่ใช่สจหรอก แล้วสจคนเก่าก็ไปแล้ว
ใครอ่ะ
สจคือ
อะไรเจ้าจากอะไร
สจคืออะไร
แล้วเจ้าชื่อ
รู้ไหมเนี่ยสจคืออะไร
ไม่รู้
สจนี่ไม่ใช่นายกอบตนะจ๊ะ
อ่ะ
คนก็ไปมีผู้หญิงมาสมัครผู้หญิงเป็นนายกนะแต่ผู้ชายเป็นสจมั้ง
เบอร์8เหรอ
เบอร์8ผู้หญิง
นั่นแหละเบอร์ 8
เบอร์5 ก็ผู้ชาย
เขาจ้างคนนั้นน่ะเป็นนายก
นี่มันกินมันกินแล้ว
เอาให้มองอย่างเงี้ย
มันนู้นมันไม่กินเลย
กินไหม
จะไม่กินอันนู้นไม่กิน
มันไม่เห็นหรอก เริ่มร้อนมากแล้วนะคะเพื่อนๆ มันอบอ้าวมากเลย อยู่ในซุ้มนี้ยิ่งอบอ้าวเลย เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า กินอะไรให้หมดรีบกินให้หมดนะอันเนี้ย กินอะไรให้หมด ไปลุยตี
นะ
ลุย
เลย
ปูไทยกินได้หมดอันนั้นเหลือไปกินบ้าน แซ่บไหม
อืม
<laughs> น้องตีกินอะไรก็แซ่บแซ่บนะ
กินอะไร เหมียวเหมียว
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนาหน่อยนะคะช่วงนี้น้องนาไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะเพื่อนๆไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย ส่วนมากทำงานแล้วเมื่อคืนก็เลิกดึกนะคะไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะคะแล้วก็ คลิปน้องนาก็คือไม่ได้ตัดต่ออะไรนะคะแบบเป็นคลิปแบบง่ายๆเป็นคลิปบ้านๆเลยนะคะง่ายๆคือตัดต่อไม่ค่อยเป็นนะคะก็คือเอาเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติแบบนี้เนาะให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ อร่อยไหมตี หมดยัง เอาไปทิ้งขยะเนี่ยนะแล้วก็เก็บถุงนั้นไป
ยัง
โบเบแล้วใช่ไหมอ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว บ๊ายบายกลับกันแล้วนะคะมืดแล้วมืดแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ
บาย แบบเดียว
กลับแล้วกลับแล้ว